สบายดีพี่น้องอ้าวพอพญาเอาท้ายท้ายหน่อย
นะ
อ้าวต้องหวน
ต้องหวน
เอานี่พักพักเจ้าที่นี่
แม่น
คือมีใบนี่น้ำ
เอามาแต่อันคั่ว
มาเบิ่งซุ่มพระเอกน้อยกินข้าวครับ
ภูเขา
พระเอกน้อยกินข้าว
อืม
วันนี้มาเบิ่งทีมงานพระเอกน้อยเพิ่นมากินข้าวนำกัน
ฮะ
มากินข้าวด้วยอาจารย์
พระเอกน้อย
ตามมาจากกินข้าวมามา
นี่กับพระเอกหนึ่งครับ
กินข้าวกินน้ำนะลูกเอ้ยอย่าคิดว่าแต่เขาอะไร
กินข้าวนำกัน
อันนี้พระเอกขั้นกลาง
พระเอกขั้นกลางบ่อน
เออ
อ่าอันอันนี้ฮะ
เออแฟนมันไปใส่
ผู้นี้เด้อสัน
เขาเรียกกันเลย
พระเอกใหญ่
อันนี้
เลิก
เติบ
ก็เป็นพระเอกใหญ่
กันแล้ว
ผู้นี้เด้
พระเอกใหญ่เติบ
เอาอดีตเอาอีหลีเด้ที่นี่กองกันอย่างนี้จะพระเอกได้นี่
ผู้นี้เด้ อันนี้ผู้ผู้นี้พระเอกเฒ่า
พระเอกเก่า
บ่แม่นเฒ่าธรรมดาเฒ่าเฒ่า
พระเอกแรกแย้ม
พระเอกแรกแย้ม แย้มหยังล่ะพ่อ
เอาว่ามันเหลือแต่พ่อแหลมเอาเว่ากับว่าพระเอกรุ่นมุนี่พ่อแหลม
แย้มฝาโลง
พอแรง
น่าจะเป็นปูชนียบุคคลหรอมั้ง
แมนพอแรงคือก็มูแล้วมันเลย
เจ็ดสิบกว่าเนี่ย
แม่น
นอกจากนั้นไปหมดแล้วสิพอพระเอกเนี่ยบ่ถึงพระเอกเด้
ไปวันนี้ละไปวันนี้ละ อืมเพลงในตำนานอยู่ไหนหมดแล้ว
ยังยังอีกบ่
ขึ้นหามึงยัง
พอเงาแล้วเป็นมือเดียวพอใหญ่สุปเงาเป็นมือเดียวก็ได้เป็นพระเอกมือเดียว ขึ้นไปตั้งงานเขามีแต่หัวพะนะเล่นเป็นพระเอก แล้วเป็นพระเอกเลยเด้พระเยซูปะเงาออกไปเป็นพระเอกเลยแต่ว่าออกเล่นในมือเดียวแล้วว่า
อืม เอาหัวหัวนี่
ออกไปบ่ได้คนกับหัวบ่ได้ออกไปสากได้คนกับหัวควรพระเอกเราเลยผันตัวมาเป็น
เอา
อยู่ตลก
ตลกเลย
เอาไปไม่อ้าย
เนี่ยพอเห็นบ่งามปัน
นั่ง
เอาเรื่องนี้ที่ถาม
อันนี้เจ้าบาทครับ
สิบบาท
นี่สิบบาทครับ
โอ้ย เห็น เห็นอยู่อันนี้เพิ่นเพิ่นง่วงมาทางไม่
นี่แนวมัก
ย่านไม่ค่าพี่กันเลย
ทำไม่ได้ใจเนาะ
บอกเลย
บ่อันนี้
อย่าทิพเดียว
อันนี้ซื้ออยู่นี่
พริกระบซื้อแมวตัวน้ำใหม่ละลาย
เอาพอหลอดเจ้าขึ้นนางไก่ปันเคยไหมแต่พอ
อ๋อ
หืม
ถึงอยู่หรอกครับบ่ต้องบ่ต้องห่วงหรอกครับ
ก็ถึงอยู่ดอกพอดีจังคุบเจอเนี่ย
แกแม่งดาวอ่ะ
คือ
หัวสักเลย
คือคือแม่เฒ่ากับลูกเคยนี่พออาทิตย์มานั่งไกลใส่ลูกว่าซั่น
ถึงอยู่ดอกแม่
โอ้ยลูกค่อยยาวอยู่ดอกเมีย <laughs> มันเดียวเพิ่นแขนยาวนะ
เอาเดี๋ยวเอามือเอา
มันเดียวเพิ่นแขนยาวนะเพิ่นตกคำไม่เราถามโอ้ยลูกค่อยยาวอยู่ซั่น
ตายหนาตายหนาตายหนา
เอาสิถามพ่อแหลมแต่ว่าพ่อแหลมใครก็เรียกสอบอยู่ว่าซั่นเด้อเดี๋ยวคิดเดียว
เอา
ป้าดแนวกินพี่น้องสุดยอดกินแล้วกันมีแต่พระเอกทั้งนั้นเลยนางเฮ็ดโคโบเคเมอยู่นี่พระเอก
เป็นความจริงแหละ เอาพอ
เป็นความ
ทั้งนั้น
น่าจะมัก
จริงว่าซั่น
โอ้โหโหโห
มันกับหยัง
แซ่บบ่พ่อ พ่อแซ่บบ่พ่อ
ให้กูได้เสาอยู่
ไว้
อืม
พ่อ
เบื้องหลังเบื้องหลังพี่น้องนี่ล่ะเบื้องหลัง
จันหนูเบาเรื่องกินเลยเนี่ยตายนาไปจะออกคลิปไปเลยไหม
ออก
อะไรอยู่เด้อเนาะ
เออแต่
เป็นหยังดอก
อาจารย์หนูมือเบียดไหม
แต่ว่าเมื่อกี้
พอชื่อเราได้บ่ฮะ
คลิปคลิป YouTube
ได้อยู่
เออ
โอ้เขาบ่รู้จักดอก
พญาหนูสิ
พญาหนูพญาแหลมทันบ่ฮะทันอยู่เลยเนาะทันบ่
บ่บ่
ท่านบ่ท่าน
มือเบียดรุ่น
หืม
บ่บ่บ่ท่าน
ครูครูกับจันหวังจันพึ่ง
บ่บ่ทัน
บ่ท่านบ่ท่าน
อันนี้เรื่องจริงเกิดขึ้น
เจ้าอะไรไหม
สมัยตะกี้แม่นั่นแม่นผู้บ่าวผู้สาวบ่เคยได้เรียนกันเนี่ยเนาะผู้เฒ่าให้แต่งงานกัน
ผู้เขาคุยกัน
ดัดผม
มกแค่กับมือเนี่ยมกไปสิมือมกสิมือ
เพิ่น ผู้เมียกันไปเฒ่าบ่ดัดผมได้สมัยตะกี้
อ่า
ยังผู้ดีเนาะเลยนอนนำกันมือแรก
นี่บ่
อืมพอพออาจารย์หนูล่ะเป็นผู้ต่อใส่อะจังได้กันยังมาเศร้ากันหนึ่งเขาจนตัวนั่งหนึ่งเขาหัวบัดผู้ผู้อยู่จุ่มเบิกอยู่บัดมามากอดทั้งหลังปั๊บรถ
อืม
มาขึ้นแซ่บแซ่บเนาะคนว่า
ปากก็แม่เท่า
อืมพูดว่าเท่าบันว่าขึ้นหลังอะแซ่บบ่แซ่บกูสิหูน้ำสูตร
เปิดอร่อย
ลุกขึ้นได้อะอันเจ้าสิไปหยังล่ะเฮ้ยปะนะบ่ปากลงเฮียนได้ไปอาดลาด
นี่เลยดิ
นี่อาดลาดเลย
อะไรเนาะ
อืมพอไงแล้วบัดเลยยางมาน้ายังมาเศร้าอะไรเพื่อนมันน้ายังมาเศร้าเอาไปยังอาทิตย์เลยสวนทางกันนะแต่เศร้าๆบ่ทันแจ้งบ่เนาะโอ้ยพอตายหน้าเพิ่นนะ
ได้นะฮะเนี่ยที่มาของเพิ่น
อืมตายหน้าเพิ่นนะ
มามา
โอ้เดี๋ยวคำเดียวเท่านั้นไปอาดลาดบ่ยังอีกบ่ได้ได้ได้แต่ตายหน้าสวยมากอะ
โอ้ยจะนั่งกินที่นี่อร่อยยัง
มาเนี่ย
นี่ตื่นมา
สวยมากเมียก็เลยมาน้ำหา
เอาแม่ ทำให้เรา
ก็ก็เลยมาอั่น
มา
ก็เลยมาถามพอซื้อแต่ตัวแบบที่นี่ถามพ่อใหญ่นั่นว่าพ่ออั่นอาทิตย์เราไปใส่แล้วปะนะเราไปใส่แล้วแล้วมันเรามานอนน้ำข่อยขึ้นเดียวอยู่นี่เราก็ไปอาดลาดเลยเจ้าว่าเราเกลียดอหย่างผู้พ
เนี่ยคือบ่กิน
กินก้อนโลดละ
นะตื่นเช้าขึ้นมาเราพนีพะนะ
แล้วก่อน
ว่ากูบ่จังน้ำสูเด้อได้ยินคำเดียวแต่วันว่าตายหนาตายหนาพะนะ
อืม
จักมันหยังว่าซั่นมันหยังเกิดขึ้นแล้วโอ้ยมื้อเช้าแล้วเราไปอั่นเว้ากับอีแม่แม่พะนะมื้อคืนแซ่บแซ่บพะนะ อยากอายหลายไปตายหนา
เอาเคยได้กี่อายเป็นไงเนี่ย
ได้ได้นำไปเอาคืออื่นขึ้นพะนะก็ได้ขึ้นน้ำกันทั่วทุกมื้อนี่แหละ
ธรรมดา
อืมแต่ว่าเว้าได้คำเดียวว่าตายหนา
เอาอิ่มแล้ว
เอาเครียดโอ้สงสัยจะไปตายหนาเลย
กินสองผ้าเหรอไหมตาหน้าดอก
ใจ
กินกินสองท้าแล้ว
สิไปตายหนาแล้วเนี่ย
ใจนานดอกนะพี่บอแหลม
กินสองท้าแล้ว
ติ๊กพ่อไปส่งเลยนะ
ครับผม
ปานนั้นว่าหาหมู่แต่ว่าออกแล้ววันนี้
หมูท่านกินเยอะ
มาปอหมูกิน
เอ้า
ไปแล้วเอาขึ้นยางจังสั้น
บักอันนึงนี่ก็เอ้า
เอาไปทำไมนี่
เอา
ขึ้นลอย
เว้ย
โอ้ยทุกคน โอ้ยเนาะลิลลี่เอ้ย
โอ้ยเนาะเป็นไปเบิดแล้ว
จะเป็นโทษเด็กน้อยก็เทยนะโทษผู้เฒ่าซุมนี้ล่ะพาเด็กน้อยเป็น
เมื่อกี้คือจะเก็บกดกันเนาะ
โอ้ยหมูติ
ทำไมตะกี้ ช่วงนี้หมูเป็น
สมัยที่กระเทยบ่ได้มาแสดงออกสิเด้
อืม
มันบ่มีถึงไง
ย่าง
ฮะ
เขาบ่เขาบ่ยอมรับ
เขารับบ่ได้
อาย
พอแอมได้
โอ้แซ่บด้วยนี่
ต้องเป็นอีแอมนะพ่อ
มาไหมครับมาเพี่
ไปบ้านบ่ยอมรับ
ครับหายาก
คนบ่ยอมรับกัน
สังคมบ่ยอมรับ
สังคมก็สังคมก็บ่ยอมรับพร้อม
อืมสังคมบ่ยอม
แม่น
น้องอาจารย์มันดิจะอาจารย์ลองไปเล่นน้ำ
ซุมื้อนี้มีฮอดนอกตอกด็อกเตอร์ สังคมยอมรับ
แล้ว
สัง
นี่เปิด
ก็เลยบอกว่า
สังคมบ่
กว้างเลย
แม่
ยอม
ป้าก็พยามันมาแม่ใส่นั่นยังกินมาเห็นแม่ ลูกสาวเลยถาม พ่อพ่อเพิ่นคืออันนี้พ่อว่าแม่ <laughs> พี่มึงเอ้ยเพิ่นว่า มันจะไหนจะมาว่าจังซั่นบัดนี้ว่ากูอยากอายลูกกูอยากตายบัดนี้พ่อพ่อ
ก็เหมือนเปิดกว้างเนาะ
พ่อพ่อเพิ่นคืออันนี้พ่อว่าแม่
บางคนก็รู้ว่าเขาเป็นกะเทยก็มักเขาคือเก่าซุมื้อนี้เปิดได้ล่ะแต่ว่าบัดซุมเป็นกะเทยแบบซุมเป็นเกย์มีแต่บักหล่อๆเด้อบัดเนี่ย
อืม
เพราะว่าเพิ่นสิตายนำ
มามาไอ้ย่าหมูกินหมดนี่จากแล้วเด้อ
อย่าว่าเอาเลยขันเอิ้นมาหึ
แล้วไปล้างมือ
เอาไปล้างมือคอยกินแล้วก็จังสิไปล้าง
เอาแม่สวยใส่ได้ปะนะซื้อบ่
ต้องเขามาทั้งพี่ บ่
โอ้ยเอาไปใส่รถเบ็ดจักอันละจักใบ
สองใบ
สองเจ
คุณเสีย
คืออย่างจะเป็นสสอยู่เสมอก็ย้อนแจกถ้วยเลย
แขกถ้วยได้เป็นซอสซอสติ
อืม
โอ้
เอาแต่กี่แม่นี่ดีเลยเนาะแจกถ้วยแจกน้ำปลาตัวได้เป็นส
แม่น
ชูรส
สแต่จะได้แจกเงินแจกคำหนึ่ง
น้ำปลา
บ่แล้ว
สวยเราก็สลักซื้อมันบ่
โอ้ย พี่น้องตะกี้เนี่ยเป็นภาคอื่นดูถูกภาคอีสานไว้แจกเงิน ได้เป็นสสยาเด้อ
สวยแก้วจอก
ภาคอีสานเขาไม่ได้เขาแจกถ้วยแจกแก้วนี่แหละได้เปลี่ยน
แจกน้ำปลาติ
แม่นตะกี้ก็เคยได้อยู่
เออ
แจกน้ำปลาแจกผงชูรสบ่
อยู่เฮียนยังมีเด้อสอจอนั่นสอจอนี่อยู่นั่นอยู่จานไหม
น้ำปลา การน้ำใหม่พี่เจ้าของมาแจก
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสักคนพอกันไม่คลิปหน้า
น้ำปลาผงชูรสห่อหนึ่งเท่านั้นน่ะได้เปรียบ
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง